ชุดแต่ง เอ เอ็ม จี รอบคันนะ เครื่องเสียง Harman Kardon นะครับ เป็นเครื่องเสียงประจำของเบนซ์เลย ไม่ติดแก๊ส ไม่ชนท้าย ไม่แปะท้ายมานะครับ โครงสร้างเดิมหมดเลยนะครับ การันตีว่า เดิมทุกชิ้น เดิมทุกจุดนะ เนี่ยพอเวลาพับมาใช่ไหม มันจะเลื่อนไฟฟ้าแบบนี้เลย เราก็จะนั่งแถวหลังได้นะครับ การันตีไมล์แท้นะครับ ประวัติศูนย์ตรงทุกระยะเลย สวัสดีครับ วันนี้มานั่งจากร้าน Pro Autocar นะครับ มีรถ Coupe สองประตูค่ายเบนซ์เข้ามาใหม่หนึ่งคันครับ วันนี้เอาเบนซ์ E สองห้าศูนย์ นะครับ บอกเลยว่าตัวนี้เป็นตัวที่น่าเล่นมากๆนะครับ เป็นเครื่องยนต์ ซี จี ไอ เรียบร้อยแล้วนะครับ เครื่องเบนซินปี สองพันสิบ นะครับ แล้วมือเดียวป้ายแดงไมล์แค่ หนึ่งแสนสามหมื่น กิโลนะครับ รถสวยงามมากๆเลยนะครับ สีบรอนซ์เงินฉ่ำๆเงาๆแบบนี้เลยนะครับ ได้รถมือเดียวโครงสร้างเดิมๆนะฮะออปชั่นเต็มๆนะเป็นชุดแต่ง เอ เอ็ม จี รอบคันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะพามาชมนะครับว่าออปชั่นต่างๆของเจ้า E สองห้าศูนย์ คันนี้นะครับ มีอะไรบ้างนะครับทำมาถึงรถที่น่าเล่นและราคามันเหลือเท่าไหร่นะฮะวันนี้พามาชมกันนะครับ ก็มาชมกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ทาง Pro Autocar ด้วยนะครับหากกดติดตามกันเรียบร้อยนะครับ ก็มาชมกันได้เลย Benz E สองห้าศูนย์ เอ เอ็ม จี นะครับ หลังคาแก้วเป็น Coupe สองประตูนะครับ เป็นปี สองพันสิบ แท้เลยนะครับ ชุดแต่ง เอ เอ็ม จี รอบคันนะทั้งล้อแม็กพวงมาลัยต่างๆ เป็น เอ เอ็ม จี หมดหลังคาแก้วซันรูฟมีครบเป็นเครื่องยนต์ ซี จี ไอ แล้วก็เป็นตัว Blue Efficiency นะครับ ตัวนี้ไม่จุกจิกนะครับ แล้วก็เครื่องเบนซินดูแลง่ายนะครับ ไม่มีปัญหาเรื่องความร้อนใดๆนะครับ รถสีบรอนซ์เงินนะครับ นี่ไฟเลี้ยวเป็นไฟ แอล อี ดี นะครับ ไฟหน้าไฟลูกแก้ว เซ็นเซอร์หน้า หก จุดครบหมด มีไฟ daytime running light ด้านล่างครบเลยนะครับ มาพร้อมกับล้อแม็ก เอ เอ็ม จี นะครับ แม็ก เอ เอ็ม จี แท้ๆเลยคันนี้ใช้ยางมิชลินนะครับ Pilot Super Sport ยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด สองสี่ห้า สี่สิบ อาร์ สิบแปด นะครับ ดิสเบรกคู่หน้าครบนะครับ จะรู้ได้ยังไงว่าเป็นล้อแม็ก เอ เอ็ม จี ชุดแต่ง เอ เอ็ม จี แท้นะครับ อย่างแรกคือดูเบรก ถ้าเบรก เอ เอ็ม จี นะจะมีปั๊มเบนซ์ตรงนี้นะครับ อ่า ปั๊มเบนซ์แท้ แล้วก็ตัวจานเบรกจะเป็นจานเบรกแบบมีลายจุดนะครับ อันนี้คือจานเบรก เอ เอ็ม จี แท้นะ ช่วงล่างจะเป็นโช้คเดิมหมดเลย โช้คเดิมสปริงเดิมหมดนะครับ เป็นโช้คน้ำมันนะกระจกข้างนะครับเป็นสีบรอนซ์เงินแล้วก็ตัดด้วยไฟ แอล อี ดี ของไฟเลี้ยวตรงนี้นะครับ เท่มากๆ หลังคา หลังคาแก้วนะครับ เท่มาก หลังคาดำหลังคาแก้ว คันนี้ก็กระจกของเบนซ์แท้เลยนะ นี่รอบคันนะครับ กระจกใสๆเลยนะครับ เท่มาก แล้วก็เบาะไฟฟ้าคู่หน้าครบ เบาะไฟฟ้า memory มีหมดเลยนะ กระจกออโต้คู่ เครื่องเสียง Harman Kardon นะครับ เป็นเครื่องเสียงประจำของเบนซ์เลยนะครับ ส่วนโครงสร้างก็รับประกันโครงสร้างเดิมนะครับน็อตประตูหน้าฝั่งซ้ายโครงสร้างเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนเบาะด้านในนะครับเป็นเบาะสีครีมหรือบางคนจะเรียกเบาะสีเทานะครับก็จะเป็นสีเดียวกับตัวแผงข้างประตูเลยนะครับ สะอาดใหม่มากนะครับคันนี้ก็ถือว่าสภาพดีมากๆเลยนะครับมือเดียวป้ายแดงออปชั่นต่างๆใช้งานได้ครบทุกจุดนะครับ นี่ฮะตะเข็บต่างๆเนาะ belt ต่างๆก็ ใช้งานได้ตามปกตินะครับสภาพดีมากๆชอบความสะอาดของคันนี้แหละครับไมล์มันน้อยด้วยครับมันแค่แสนสามเองนะครับแล้วก็ นะครับออปชั่นต่างๆก็คือใช้งานได้ตามปกติหมดเลย ยางหลังฝั่งซ้ายนะครับก็เป็นยางมิชลินเหมือนกันยางปียี่สิบเอ็ดเหมือนกันข้างหลังจะเป็นสองหกห้า ห้าห้า อาร์ สิบแปดทำไมยางหลังใหญ่กว่ายางหน้าเพราะว่ารถยุโรปส่วนใหญ่จะขับเคลื่อนด้วยล้อหลังยางหลังจะใหญ่กว่ายางหน้าเป็นก็ปกตินะครับยกเว้นว่ารถขับหน้ายางหน้ายางหลังมันจะเท่ากันนะครับอ่าดิสเบรกสี่ล้อครบเลยนะครับถ้า เอ เอ็ม จี แท้จะเป็นแค่คู่หน้าที่เป็นจานเบรกแบบเจาะรูใช่ไหม ข้างหลังจะเป็นแบบธรรมดานะครับก็จะเป็นแบบนี้เลยด้านท้ายนะครับนี่ครับ อี สองห้าศูนย์ นะครับไฟท้าย Full แอล อี ดี สวยงามมากเซ็นเซอร์ถอยหลังสี่จุดนะครับแล้วก็มีกล้องถอยหลังในตัว ใช้งานได้ตามปกตินะครับแล้วก็ไฟเบรกทุกอย่างติดครบทุกดวงมีครีบฉลามเป็นตัวเสาอากาศนะครับเท่มาก เครื่อง ซี จี ไอ นะครับตัวนี้มันก็มีตั้งแต่เครื่องคอมเพรสเซอร์คอมเพรสเซอร์ตั้งแต่ฝาดำฝาร่องใช่ไหมแล้วก็ถัดมาปี สองพันสิบเนี่ยจะเริ่มเป็นใช้ตัว ซี จี ไอ แล้วถ้าเป็นตัว ซี จี ไอ เนี่ยน่าเล่นกว่าครับขับดีขับสนุกกว่าแล้วก็ ดูแลง่ายนะฮะด้านท้ายนะรถก็จะเคยเก็บสีมานะครับแต่ว่าไม่ต้องกังวลครับโครงสร้างเดิมหมดเลยนะครับเนี่ยพวกตามตะเข็บต่างๆซ้ายขวาสภาพเดียวกันนะครับฝาท้ายก็เปิดได้ง่ายมากแล้วก็นี่ครับ ด้านท้ายตรงนี้ มียางอะไหล่นี่หายากนะเบนซ์มียางอะไหล่เนี่ย แล้วก็เนี่ยครับชุดตัวแม่แรงตัวขันต่างๆนะครับโครงสร้างเดิมๆเลยนะครับไม่มีการติดเขาเรียกว่านะไม่ติดแก๊สไม่ชนท้ายไม่แปะท้ายมานะครับโครงสร้างเดิมหมดเลยนะครับการันตีว่า เดิมทุกชิ้นเดิมทุกจุดนะเก็บสีไปก็ปกติครับแต่ว่ารถไม่มีอุบัติเหตุอันนี้เรารับประกันได้นะครับเพราะว่า ฝ่ายซื้อเข้ามาแล้วก็เราจะมีทีมตรวจสภาพโครงสร้างเดิมหมดเลยนะเราจะรับประกันให้หมดเลยนะครับ ไม่ชนหนักไม่มีครับไม่น้ำท่วมการันตีไม่แท้นะครับรถสีบรอนซ์เงินนะนี่ครับบรอนซ์เงินฉ่ำๆมาพร้อมกับล้อแม็กขอบสิบแปดเท่มากนะครับเป็นล้อแม็ก เอ เอ็ม จี แท้ๆเลยนะครับโลโก้เบนซ์ต่างๆติดอยู่ครบหมดเลยนะครับ ก็ข้างหลังก็จะเป็นยางสเปคเดียวกันหมดนะปียี่สิบเอ็ดนะครับสภาพสวยนะครับนี่ที่เติมน้ำมันเนาะเป็นสปริงนะนี่เห็นไหมขั้นต่ำเติมเก้าสิบห้านะครับโซฮอลเก้าสิบห้าถือว่าวิ่งดีเลยนะครับแต่ถ้าบางคนเติมเก้าสิบเจ็ดก็จะวิ่งมันกว่านี้อีกเยอะเลยนะครับนี่เปิดอย่างนี้เห็นไหม โอเค สภาพต่างๆนะครับสวยงามมากประตูต่างๆก็ถือว่าดีเนี่ยกระจกของเขาก็จะเป็นกระจกเบนซ์นะรถ Coupe เวลาเปิดกระจกมาใช่ไหมครับจะเป็นอย่างนี้ดูนะ เปิดมาปุ๊บจะเป็น borderless ใช่ไหมบางคนจะเรียก borderless frameless ก็เหมือนกันนะครับเพราะว่าไม่มีขอบนะครับนี่ สติกเกอร์เพจตัวถัง ดับเบิลยู ดี ดี สองศูนย์เจ็ด เนี่ยพอเวลาพับมาใช่ไหมมันจะเลื่อนไฟฟ้าแบบนี้เลย เราก็จะนั่งแถวหลังได้นะครับ แถวหลังนั่งได้จริงนะเบาะมันจะ slope ลงไปใช่ไหมครับเวลานั่งเนี่ยจะทำให้นั่งได้จริงนะครับไม่ได้บอกว่าขาชันขึ้นมาเยอะมากนะครับ ไมล์แสนสามสภาพเบาะแบบนี้ครับ กุญแจไขอยู่นะฮะแล้วก็มีเกียร์ paddle shift ที่พวงมาลัยครบเลยนะครับ นี่กระจกไฟฟ้าสี่บานครบพับเก็บกระจกหูช้างได้ เบาะไฟฟ้า memory ครบเลยนะครับออปชั่นค่อนข้างครบนะกับปี สองพันสิบ นะครับรถสิบกว่าปีสภาพคันนี้ถือว่ายังสวยงามมากๆเลยนะฮะเดี๋ยวไปชมห้องเครื่องกันนะครับว่าเบนซ์สองห้าศูนย์คันนี้จะเป็นยังไงบ้างชมกัน เปิดฝากระโปรงขึ้นมาครับคันนี้จะเป็นโช้คฝากระโปรงนะนี่คู่กันเลย นี่ครับดูโครงสร้างของเขานะครับ ฝาโปรงไม่แกะไม่ถอดใดๆ แก้มเดิมหมดในสติกเกอร์ ตั้งแต่ผลิตมายังอยู่ครบไปตรงนี้ นี่เห็นไหมเดิมหมดนะครับ โครงสร้างด้านใน ตะเข็บเม็ดอาร์คต่างๆเบ้าโช้คต่างๆเดิม นี่ฮะ น็อตเดิมหมดเลยสภาพดีสภาพสวย หม้อน้ำเดิมนะครับนี่ครับเครื่องยนต์ จะเป็นตัว ซี จี ไอ เครื่องยนต์เบนซินนะครับสภาพดีมาก เครื่องตัวนี้น่าใช้นะครับ ขับดีขับสนุกอัตราเร่งดีมากนะครับไม่อืดเลยแล้วก็ ผมคิดว่าตัวนี้ประหยัดน้ำมันอยู่นะ ไม่ได้กินน้ำมันจนเกินไปนะครับแล้วก็เบนซินเนี่ยห้องเครื่องด้านหน้ามันจะไม่ใหญ่มากนะครับระบบ Air Flow ต่างๆเนี่ยถือว่าดีใช้ได้เลยนะครับแล้วก็นี่ปั๊ม เอ บี เอส ต่างๆกระปุกน้ำยา coolant นี่ครับของเดิมหมดเลยนะครับสภาพดีสภาพสวยนะรถสะอาดมากนะครับเราเหลือแค่ขัดเคลือบสีรอบนึงก็ถือว่าเขาจะฉ่ำเงากว่านี้อีกเยอะเลยก็เดี๋ยวไปชมด้านในกันนะครับว่าตัวสองห้าศูนย์ตัวนี้ออปชั่นมีอะไรบ้างของตัว ดับเบิลยู สองศูนย์เจ็ด นะครับไปชมกันคันนี้ก็เป็นกุญแจไขนะ อ่าโอเคหมุนติดชึ่งเดียวนะครับ เลขไมล์ไม่เยอะ หนึ่งแสนสามหมื่นแปดพัน กิโลการันตีไมล์แท้นะครับประวัติศูนย์ตรงทุกระยะเลย สตาร์ทมาเนาะใส่เกียร์ต่างๆเนี่ย เนี่ยเซ็นเซอร์ต่างๆใช้งานได้ตามปกตินะครับ แล้วก็ ม่าน เนี่ย เอาม่านมาปิดได้นะครับ มีจะมีม่านแล้วก็จะมีหลังคาซันรูฟตรงนี้ เนี่ย อ่าถ้าขับขับตอนคืนก็เปิดม่านไปเลยนะครับ สภาพโดยรวมถือว่าโอเคเลยนะครับเนี่ยความสะอาดถือว่าดี ม่านจะเปิดได้ยาวนะครับส่วนซันรูฟเปิดได้ครึ่งเดียวนะครับ นี่เป็นอย่างนี้ เนี่ยเปิดได้ครึ่งนี้นะครับ เพราะหลังคาตรงนี้มันจะอยู่ตรงข้างหลังตรงนี้ อ่ะประมาณนี้ปิดก็ง่ายโอเค ด้านในจะมีจอ Navigator นะเพราะตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดนะครับ E สองห้าศูนย์ เครื่องเสียง Harman Kardon เครื่องเสียงก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับคอนโซลเป็นหนังไม่แตกรายงานนะครับแล้วก็จะมีแอร์ท้ายด้วยนะนี่รถ Coupe แต่มีแอร์ท้ายนะครับ โอเคอยู่นะครับแล้วก็เครื่องเสียงตรงกลางนะครับก็จะเป็นนี่ครับต่อบลูทูธ เอฟ เอ็ม ได้รับสายวางสายได้หมดแล้วนะครับมีม่านหลังนะม่านหลังไฟฟ้าใช้งานได้ตามปกตินะครับ แอร์แยกสองฝั่งเป็นสองโซนนะครับโซนซ้ายโซนขวาก็ใช้งานได้ตามปกติพวงมาลัย เอ เอ็ม จี นะครับมีเกียร์ paddle shift ในตัวนะครับ ใช้งานได้ตามปกตินะไฟหน้าทุกอย่างติดครบทุกดวงนะครับเช็คเรียบร้อยแล้วก็เป็นรถที่น่าใช้มากนะครับกับราคาตอนนี้คือ ถูกมากนะครับเดี๋ยวผมไปสรุปนะเราได้ฟังกันว่าคันนี้ราคาเท่าไหร่ชมกัน ตอนนี้นะครับ Benz E สองห้าศูนย์ หรือว่าโฉม ดับเบิลยู สองศูนย์เจ็ด นะครับเป็นตัวปี สองพันสิบ นะครับ เอ เอ็ม จี แท้ๆจากโรงงานเลยนะฮะ Coupe น่าใช้คันนี้นะครับราคาเหลือเพียงแค่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับจัดโปรโมชั่นอยู่นะครับสนใจซื้อติดต่อมาที่ Pro Autocar ได้เลยนะครับซื้อเงินสดนะครับราคานี้เน็ตพร้อมโอนเรียบร้อยนะครับสนใจซื้อก็ติดต่อมาที่ Pro Autocar ได้เลยนะฮะอยู่ใกล้อยู่ไกลนะครับดูรีวิวให้ชอบครับดูให้ใช่พร้อมซื้อนะครับเรามีบริการถึงหน้าบ้านนะฮะมาทำจองเข้ามาได้ครับเรามีรถสไลด์ส่งตรงถึงหน้าบ้านฟรีทั่วประเทศไทยนะครับเหนือสุดใต้สุดเราไปส่งมาหมดแล้วนะครับเพียงแค่คุณพร้อมซื้อนะครับเรามีบริการให้หมดเลยนะฮะรถมีเล่มเอกสารทุกอย่างครบสามารถตรวจสอบประวัติได้หมดเลยนะครับเรามีรถจริงๆแล้วก็การันตีโครงสร้างเดิมทุกจุดตามที่ผมแจ้งอย่างแน่นอนฝากช่องทางการติดต่อนะครับทาง Facebook YouTube TikTok ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ทาง Pro Autocar ด้วยนะครับโอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับตอนนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ